สวัสดีครับพวกจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม
ลองเบิ่งรูปอีหลาโอ้
ป้าแม่น้อยกับป้าวรรณ มาถวายเพลหลวงลุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้เสียงแจ๋วเลย
แม่หน่อยกับป้าวรรณมาถวายเพลหลวงลุงเนาะ
แม่น
ที่วัดหนองคูพี่น้อง
วัดหนองคูบ้านเรานี่แหละ
อยู่วัดบ้านหนองคูนี่แหละค่ะ
โอ้สวยงาม
วัดที่อีหลามาทำบุญมาหยัง อยู่ในบ้านนี่ค่ะ
ผู้ใดคือยิ้มจังดังดี
เด็กน้อย
เด็กน้อยทั้งใด เด็กน้อยทั้งใดพี่น้อง
อันนี้ก็คือให้เบิ่งรูปภาพอันที่ พิธีการ ทำบุญมื้อนั้นเนาะค่ะ
งานฉลองตาตั้งนะครับ
ตอนนั้นฉลองตราตั้งของ
ถูกแกงภาษีที่กัน
หลวงลุง
มาเนาะ
แม่หน่อยเรียกหลวงลุง
หลาเอิ้นหลวงลุง
หลวงลุง
เอิ้นหลวงลุงเพราะว่า เพิ่น หน่อยเป็นเหมือนน้องฮักอย่างเงี้ย
อือฮึ สวยรูปภาพนี่สวยสวยครับผมไม่ตี
หลวงลุงแล้วมื้อนั้นมื้อหลวงลุงแล้วผูกแขนของเรานะ
อือฮึ ท่านนี้คือใครครับผมท่านคนที่ผูกแขนให้ท่าน
ท่านชื่อหยังดอก
คุ้นๆนะครับผมนึกไม่ออกนะผมคุ้นๆหน้า นี่คนที่นั่งเนี่ย
เพิ่นเป็นอธิบดีบ่
อืม
บ่ฮู้อธิบดีของทางหรือบ่จำบ่ได้
คอยลงลุงแป๊บนะครับลุงมีแขกอยู่นะครับผมเงียบๆใจเย็นๆ เข้าในวัดใช้เสียงเยอะไม่ได้ครับผมสำรวมครับ ดูบรรยากาศนะครับ FC <laughs> ต้องสำรวมนะครับผมเสียงดังบ่ได้
กับแม่หน่อย
หามุมก่อนเดินไม่ได้
อีหลาพักผ่อน มาหมอก็เลย ว่า ย่าน
มวนบ่นอนบ้านใหม่
ไปบ่ได้
เล่าแน่
เพิ่นอยู่เพิ่นบ่ไหว
นั่น
เจ้าที่แรงบ่
ไม่หรอก
หมอไม่ไป
ไม่ค่อยแรงไม่แรงหรอก
เลยพากันมา
เราหลับไปแล้วก็แล้วแต่ <laughs> เรื่องของแกนะ
เมื่อคืนวันพระก็ไม่ได้ฝันเลยฝันแต่คืนแรกแต่ว่า
โอ้
มีคน โดนล้วงกระเป๋าสตางค์
ก็ลุงเดียทำนายไปให้แล้ว
ไม่แต่ก็ไปดูคำทำนายมันก็มีทั้งดีทั้งนั่นแหละทั้งให้ระวัง
ใช่ อ่า
ระวังคือเรื่องระวังการลงทุนกับคนที่ เรายังไม่รู้จัก
อ่าฮะ
ดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า อย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งใจอ่อนง่ายๆ
หยิบยืมอะไรเงี้ยให้หยิบยืมอะไรใช่ครับ
ไตร่ตรองให้ดี
ครับ แต่เรื่อง ความตั้งใจอะไรที่ตั้งใจไว้อาจแต่ยังไม่สำเร็จแต่จะมีแบบ ที่เราไม่ได้คาดฝันอะไรเงี้ยเข้ามา
อืมอ่ะ อาจจะได้มา
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าโอเค ดูภาพรวมโอเค
ความรักก็อาจจะมี
ฮะ
คนอายุน้อยกว่าเข้ามาในชีวิต
นาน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 ฝันดีด้วยนะ <laughs> นั่นแหละก็หาอยู่ฝันแบบนั้น
ก็ระวังเกี่ยวกับโรคความเครียด
<laughs> อ๋อ
เกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับความเครียดระวังโรค แบบนี้
อือฮึ
ก็ตรงดีนะ
ก็ตรงดี
แล้วก็บอกว่าเริ่มแรกบอกว่าจะมีโอกาสได้เดินทางไกล ทำงานห่างบ้าน
เอ้ยเป๊ะเลยเนาะ เป๊ะเป๊ะ เออ
จะได้เธอเดินทางไกลทำงาน
ฝันแม่นนี่ตั้งงั้น ภาพรวมประมาณ 70-80%เนี่ย ก็ถือว่า โอเคฝันดีอยู่
ครับก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร
บางทีเขาอาจจะมาเตือนในสิ่งที่ว่านั่น
แต่เขาเตือนให้ระวังแบบการลงทุนกับคนที่ยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยรู้จักยังไม่ดีพออะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อืม
การให้ หยิบยืมเงินอะไรเงี้ย
อือฮึ แม่นแม่นเดี๋ยวคอยดูแม่น ไม่ต้องดูหมอลุงเดียดูก็รู้แล้ว <laughs>
บรรยากาศนะครับผมเนาะ นี่ดูสิหลวงลุงเนาะ
นี่ครับ
มา
คอยลงลุงอยู่นะครับพอดีลงลุงมีแขกเนาะแป๊บนึงครับผม นี่ตันกับบูรณะโบสถ์นะครับ ช่างก็กำลังบูรณะโบสถ์อยู่นะครับผม ตาซี่ไหมครับ ตาซี่เปลี่ยนหลังคาไหมนะต่อเติม นี่ครับผมบรรยากาศวัดหนองคูบ้านเรา ลุงปัตนาวัดสวยงามมากๆครับผม พื้นที่ไม่กว้างมากแต่ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มากครับจัดสรรปันส่วนได้สวยงามกับวัดดูร่มรื่นน่านั่งน่านอนเล่นครับ ก็มาวัดนี่จริงๆแล้วคือ เป็นสถานที่ที่ว่าอากาศร้อนๆเราสามารถจะ มานอนเล่นแบบร่มเย็นได้ครับผม ให้ความร่มเย็น นี่คือวัดนะครับผมทุกพื้นที่นะครับวัด มันจะมีความร่มรื่นร่มเย็นมันจะมีความเงียบสงบ แต่ถ้าวัดในเมืองบางวัดก็จะ อีกแบบหนึ่งนะครับผมอาจจะมีความ วุ่นวายนิดวัดในเมืองก็คือ มันคนหมู่หมากันนะครับอยู่ในเมืองมันก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ แต่ถ้าวัดบ้านหนองนี่จะร่มรื่นแบบนี้แหละครับผม อากาศร้อนๆนอนบ้านไม่ได้ครับนี่ครับผมเอาม่อนมาทักโลกเสื้อมาทักพื้นก็คือมานอนวัดได้เลย
หาผู้ชาย ที่สองผู้สองแห่ อะไรเลย เอาไปติดในหอ
โทรตามไอ้นงนี้ไปอนุโมทนาอยู่กับไอ้นงเพราะว่าเอามีอะไรที่นั่นเอาตามยังมีธุระอะไรโยม อันนี้มาจากไหน เทคนิคมาเพื่อ เอาตรงๆเร็วๆไม่ต้องอารัมภบทว่ามา เพื่อ ไม่ดูไม่บริการวันนี้ ปิดสำนักรับ ดูดวงไม่ได้ตอนนี้ไม่รับบริการต้องปิดสำนักก่อน อ้าวนะ1 2 3สาธุ อ่ะมีน้ำแยกแจกกันเลยมีน้ำไหมตรงนั้นเต็มหมด อ่ะเอามาแจกกันคนละ2 ชุด
ครับผมครับแม่น้อยก็ได้ถวาย
ส่งมา ให้หน่อย ส่วนให้ก่อนตรงก่อนไปสาย
ภัตตาหารเพลแก่หลวงลุงแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้แก่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ธุ
Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
เอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปะติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปูเรนตุ